เกมกับ เกมกับซิตี้นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในคืนวันเสาร์เช้ามืดวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนานะครับก็จะแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งถ่ายทอดสดทางช่อง ทู บี In Sport หนึ่ง นะครับคู่นี้เจอกันหนที่สี่ในซีซั่นนี้แล้วนะจากที่ เจอกันในลีกสองเกมเหย้าเยือนเราแพ้เขาหมดนะครับแพ้เขาที่ เอติฮัด ศูนย์หนึ่ง แล้วก็มาแพ้ที่เซนต์เจมส์พาร์ค สองสาม แต่ว่าการเจอกันในคาราบาวเราเป็นฝ่ายที่ชนะเขาได้นะครับ เจอกันสิบสองเกมหลังเราชนะเขาแค่ครั้งเดียวก็คือการชนะในคาราบาวครับนี่แหละนะครับแล้วเป็นซิตี้ที่ชนะไปได้ถึงเก้าเกม จบเสมอไปสองเกมนะครับ ถ้านับเฉพาะการเล่นเกมเยือนกับซิตี้สิบหกเกมหลังสุดเราแพ้ซะสิบห้านะครับแล้วก็เป็นการแพ้ในเก้าเกมหลังสุดด้วยหนึ่งเกมที่ชนะได้ก็คือเกมที่เราบุกชนะเขาในลีกคัพเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับก็เคยเจอกันใน เอฟ เอ คัพหนล่าสุดเนี่ย ต้องย้อนกลับไปเมื่อสี่ฤดูกาลที่แล้วนะฮะฤดูกาล สิบเก้า ยี่สิบ รอบเดียวกันรอบแปดทีมสุดท้ายซึ่งวันนั้นเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คเราแพ้ซิตี้ไป ศูนย์สอง นะครับเราไม่ชนะซิตี้ใน เอฟ เอ คัพ มาตั้งแต่ปี สองพันสอง นะก็คือเกือบเกือบยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับพูดถึงซิตี้ก่อนนะฮะล่าสุดก็เพิ่งจะ เสมอลิเวอร์พูลในเกมลีกไปนะครับแล้วก็ จริงๆสถิติในช่วงหลังก็ถือว่ายังแข็งแกร่งนะเพราะว่าซิตี้เนี่ยไม่แพ้ใครติดต่อกันมายี่สิบเอ็ดนัดติดรวมทุกรายการนะครับผลล่าสุดก็คือแพ้แอสตันวิลล่าในลีกตั้งแต่เดือนธันวานู่นเลยนะครับแต่ว่าท่านนับเฉพาะผลงานในบ้านก็ต้องบอกว่าโหดหินสุดๆนะเพราะเขาไม่แพ้ในบ้านมา สามสิบแปดนัดติดต่อกันแล้วนะครับคือทีมล่าสุดที่มาชนะซิตี้ได้คือเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่ช่วงสิ้นฤดูกาล ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ซึ่งในช่วงเวลานั้นซิตี้ก็ได้แชมป์ไปแล้วนะครับฉะนั้นโอ้โห เรียกว่างานงานโหดหินสุดๆเลยนะครับส่วนผลงานใน เอฟ เอ ครับก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นทีมที่สร้างมาตรฐานใน เอฟ เอ ครับได้สูงมากๆเหมือนกันนะเพราะว่าห้าหนหลังสุดเนี่ยซิตี้ไม่เคย ต่ำกว่ารอบรองชนะเลิศเลยนะครับแล้วก็สองจากห้าครั้งที่ผ่านมาก็คือลงเอยได้การเป็นแชมป์ก็คือฤดูกาล สิบแปด สิบเก้า กับฤดูกาลที่แล้วนะครับ เข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายได้นี่ก็ถือว่าเป็นหกครั้งติดต่อกันแล้วนะก็คือนับตั้งแต่ที่แพ้วีแกนในฤดูกาล สิบสาม สิบสี่ นะครับก็ลุ้นเป็นทีมแรกที่เข้ารอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพได้ถึงหกปีติดนะครับยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนแล้วก็สามสิบเก้าเกม เอฟ เอ คัพในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยแพ้แค่ห้าเกมเท่านั้นเองซึ่งสี่จากห้าเกมเป็นการแพ้ที่เวมบลีย์นะฮะก็จะที่เห็นว่าห้าปีหลังพวกเขาเข้าถึงรอบรองได้ตลอดนะครับ แล้วก็ชนะสิบสองเกม เอฟ เอ คัพหลังสุดที่เล่นในบ้านนะครับผลล่าสุดที่แพ้ในบ้านถ้วยนี้คือการแพ้ โบโลนะ <laughs> ในรอบที่สี่นะครับย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล สิบสี่ สิบห้า เก้าปีที่แล้วนะครับก็ลุ้นชนะสิบสามนัดติดในบ้านถ้วยนี้นับตั้งแต่ที่เอเวอร์ตันทำได้ในช่วงทศวรรษ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ ใน เอฟ เอ คัพนี่ก็ชนะมา เก้า นัดติดต่อกัน เพราะว่านับต่อเนื่องจากที่เขาได้แชมป์เมื่อเมื่อซีซั่นที่แล้วด้วย ยิงคู่แข่งไป สามสิบเอ็ด ประตูเสียแค่ สาม ลูกนะครับ ผลล่าสุดที่แพ้ใน เอฟ เอ คัพก็คือการแพ้ให้กับ ลิเวอร์พูลเมื่อ สอง ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ในขณะที่เออร์ลิงฮาแลนด์ยิง แปด ประตูจาก สอง เกม <laughs> ก็คือเกมแฮตทริกใส่เบอร์ลี่ เมื่อซีซั่นก่อนใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็มายิง ห้า ลูกใส่ลูตันทาวน์นะครับในรอบนี้ในรอบที่ผ่านมาเออในขณะที่เควินเดอบรอยน์มีส่วน สิบสอง ประตูจาก สิบสี่ เกมกับนิวคาสเซิลรวมทุกรายการ แต่เห็นว่าจะลงไม่ได้ <laughs> ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ในขณะที่ฟิลโฟเดนก็มีส่วนถึง สิบหก ประตูจาก สิบห้า เกมที่ออกสตาร์ตตัวจริงในเกม เอฟ เอ คัพให้กับซิตี้นะฮะจากผลงาน สิบเอ็ด ประตูแล้วก็ ห้า แอสซิสต์ส่วนแบร์นาร์โดซินวาช่วงหลังก็ถูกโฉลกกับเราเหมือนกันเพราะว่า ยิงนิวคาสเซิลใน สาม เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับจากที่ สาม เกมเอ้ยจากที่ สิบ เกมแรกยิงไม่ได้เลยอ่ะทีนี้มาดูนิวคาสเซิลบ้างนะครับ นิวคาสเซิลก็ ล่าสุดอย่างที่ทราบกันเราแพ้เชลซีไปในลีกสองต่อสามนะครับแต่อันดับในลีกก็ยังอยู่อันดับเก้านะเอ้ยไม่ใช่อยู่อันดับสิบพูดผิดนะครับอยู่อันดับสิบของตารางนะครับแล้วก็ผลงานเกมเยือนสามนัดหลังเราแพ้ไปซะสองนะนี่ถือว่าเป็นการเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ เป็นครั้งที่สองในรอบสิบแปดซีซั่นหลังสุดของถ้วยนี้นะครับแล้วก็เป็นการแพ้สามจากสี่เกมหลังสุดใน เอฟ เอ คัพ รอบแปดทีมสุดท้ายด้วย <laughs> ก็หนึ่งในนั้นก็คือการแพ้ซิตี้นะเมื่อเมื่อ สาม สี่ฤดูกาลที่แล้วเออเมื่อสี่ฤดูกาลที่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้านับเฉพาะการเจอกับซิตี้ในฟุตบอลถ้วยเนี่ยกลายเป็นว่าเราชนะเขาได้มากกว่าในหกเกมหลังนะเจอกันหกเกมหลังเราชนะสี่แพ้ไปสองซึ่งสองเกมก็เป็นการแพ้ใน เอฟ เอ คัพและคาราบาวคัพนะครับ เราเข้ารอบรองชนะเลิศใน เอฟ เอ คัพผลล่าสุดเนี่ย ย้อนกลับไปเมื่อสิบเก้าปีที่แล้วนะฤดูกาล สองพันสี่ สองพันห้า นะครับ ตอนนั้นรู้สึกเป็นแกมซูเนตมั้งเออเป็นยุคแกมซูเนตนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะเขี่ยซิตี้ตกรอบทั้งในลีกคัพและ เอฟ เอ คัพในซีซั่นเดียวนะเพราะเราเป็นคนเขี่ยซิตี้ตกรอบในคาราบาวมาถ้าทำได้ในถ้วยนี้จะเป็นทีมแรกในรอบสามสิบเอ็ดปีเลยนะที่เขี่ยซิตี้ตกรอบสองถ้วยในซีซั่นเดียวนะครับทีมล่าสุดที่ทำได้คือสเปอร์นะครับเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เรา ชนะแชมป์เก่าคาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลก่อนคือแมนยูใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราชนะแชมป์เก่า เอฟ เอ คัพอย่างซิตี้ได้ในแมตช์พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมที่สามารถปราบ <coughs> แชมป์เก่าคาราบาวและ เอฟ เอ คัพได้ในซีซั่นเดียวนับตั้งแต่ที่วิมเบิลดันทำได้นะฮะเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด แต่ว่า สิบสาม เกมหลังสุด ที่เราเจอกับคู่แข่งพรีเมียร์ลีกใน เอฟ เอ คัพเนี่ยเราชนะแค่ สอง เกมนะครับก็คือการชนะ แบล็กเบิร์นในรอบที่สามเมื่อฤดูกาล สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ล่าสุดก็คือการชนะฟูลแลมในซีซั่นนี้นะฮะ อืม เกมที่ชนะ ในคาราบาวคัพเนี่ยถือเป็นการทำทีมชนะเป๊ปครั้งแรกของเอ็ดดี้นะนะจาก สิบห้า เกมที่เจอกันนะครับ เอ่อมาพูดถึง ความพร้อมหน่อยของเราที่ยังลงไม่ได้ก็นิกโป๊ปนะฮะล่าสุดก็มีอัปเดตมาว่าอาจจะต้องรอจนถึง ปลายเดือนเมษาเลยจากที่ตอนแรกคาดว่าอาจจะกลับมาในช่วงต้นเดือนเมษาใช่ไหมอาจจะเลื่อนกลับไปเลื่อนออกไปช้า กว่าเดิมหน่อยนะครับอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนแทนเพราะเหมือนอาการฟื้นตัวยังต้องใช้เวลาอยู่คาร่าวิลสันก็ยังเจ็บอยู่โจลิตันเจ็บอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ คีแรนทิปเปียก็เจ็บก็คาดว่าอาจจะกลับมาในเกมกับ เวสต์แฮมใช่ไหมแล้วก็อีกคนหนึ่งคือฮาวิบานเนี่ยฮาวิบานก็ยังเจ็บอยู่เช่นเดียวกันก็คาดว่าน่าจะกลับมาพร้อมกับทิปเปียนะฮะในเกมกับเวสต์แฮมหลังเบรกทีมชาติซานโตโตนานี่ติดโทษแบนเหมือนเดิมแต่ก็มีข่าวดีว่าแอนโทนีกอร์ดอนกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะลงเล่นในเกมนี้นะฮะจากที่ตอนแรกก็กังวลกันว่าเออน่าอาจจะเจ็บหนักคือมันเป็น <coughs> มันเป็นการการฟาดฟันกันของนักข่าวกับวงในนะ <laughs> เพราะว่าตอนแรกเนี่ยวงในก็ตีมาว่า เอ่ออาจจะต้องพักยาว ครึ่งปี หกถึงเก้า เดือนนั่นแหละเอออาจจะเลวร้ายถึงขั้นนั้นแต่กลายเป็นว่าลีไรเดอร์ก็ตีบอกว่าเออมันไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือกลับมาซ้อมได้อย่างที่เห็นกันไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายอย่างอย่างที่คิดซึ่งเราก็หวังว่ากลับมาลงสนามในเกมสุดสัปดาห์นี้ถ้าสมมติกลับมาลงเป็นตัวจริงเลยเนี่ย ก็ก็จะไม่ได้มีอาการที่มันที่มันแทรกซ้อนหรือมีอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่นะขอให้มันไม่เจ็บจริงๆเพราะเราก็ไม่ค่อยไว้ใจทีมแพทย์เหมือนกัน <laughs> ด้วยความที่ เออมันเคยมีกรณีแบบนี้กับกับสเวนมาแล้วเพราะมันเจ็บจุดเดียวกับสเวนก็คือเจ็บน่าจะเจ็บเข่าแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บถึงขนาดว่า อาจจะถึงขั้นผ่าแต่ก็แต่เราก็ไม่เห็นนักเตะเล่นได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้เราก็หวังว่ากอร์ดอนจะไม่เป็นแบบนั้นน่ะเออ ก็หวังว่าจะไม่หนักอย่างที่ว่าแค่นั้นเองนะครับส่วนซิตี้เนี่ยอ่ะแจ็คกรีลิชเจ็บเอเดอร์สันเจ็บไปในเกมกับลิเวอร์พูลแล้วก็ล่าสุดเห็นว่าเควินเดอบรอยก็เจ็บเหมือนกันก็ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันเพราะเดอบรอยก็โอ้เป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวพลิกเกมเนี่ยนะเมื่อเราแพ้ในเซนต์เจมส์พาร์คเลยนะครับแต่ถึงอย่างไรเนี่ยเอ็ดดี้ก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่าต่อให้ไม่มีเดอบรอยผู้เล่นคนอื่นๆก็ถือว่าน่ากลัวอยู่ดีนะครับเพราะว่าผู้เล่นซิตี้ ก็ ก็อยู่ในคุณภาพที่สูงมากๆอยู่แล้วนะครับคือ เอ็ดดี้ก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแล้วว่าแน่นอนว่าเป้าหมายของเกมนี้เขาก็หวังถึงชนะเขาต้องการที่จะพาทีม คว้าแชมป์ให้ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ก็เชื่อมั่นในในในทีมชุดนี้แต่ถึงอย่างไรก็ต้องเกิดจากการวางแผนที่มันที่มัน ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็ต้องเค้นศักยภาพออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะเท่าที่จะทำได้ก็ต้องวางแผนเป็นอย่างดีเพื่อที่จะสู้กับซิตี้ให้ได้นะครับแล้วก็มีอัปเดตถึง <coughs> อาการบาดเจ็บของผู้เล่นแต่ละคนก็อย่างที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะมี ประเด็นที่นักข่าวก็ก็ถามถึง เรื่องผอ.แดนเหมือนกันซึ่งเขาก็ไม่ได้แสดงความเห็นอยู่แล้วนะครับตามสูตรของแกนะฮะซึ่งตามข่าวก็อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้เหมือนว่าน่าจะตกลงกันได้แล้วแต่จะไม่ถึงยี่สิบล้านก็อย่างที่คาดการณ์กันไว้แหละว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าแมนยูจะจ่ายถึงยี่สิบล้านอยู่แล้วแต่ก็คงอยู่ในตัวเลขที่ ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้เลนส์ก็คงอยู่ประมาณสิบห้าใช่ไหมตามที่ตีข่าวออกมานะครับแล้วก็จะเริ่มมี มีกระแสข่าวของผอ.คนใหม่ที่จะเข้ามาแทนแอชเวิร์ธเนี่ยเห็นว่าตอนนี้ตัวเต็งคือพอลมิเชลที่เป็นอดีต sport director ของโมนาโกนะครับแล้วก็ยังมีตัวเลือกคนอื่นๆที่ ก็ยังมองข้ามไม่ได้แค่บอกว่านะตอนนี้คือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดแต่ก็ยังไม่ confirm นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไร คืบหน้าเดี๋ยวก็คงจะได้มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อเดี๋ยวดูกันมันมีประเด็นไหนที่ น่าสนใจอีกนะครับก็นั่นแหละ เป้าหมายก็คือ อยากจะพาทีมเนี่ยไปเวมบลีย์ให้ได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนที่ทำได้ในคาราบาวคัพเมื่อเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเขาก็รู้ว่านี่คือโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็จะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้มันมันหลุดลอยไปนะครับนี่คือโอกาสเออนี่คือบทสัมภาษณ์คร่าวๆของเอ็ดดี้นะเออเขาก็อยากจะพาทีมไปได้ไกลที่สุดก็รู้เลยว่ามันเป็นโปรแกรมที่ยากมหาโหดเลยนะครับเออแต่เจอกับซิตี้ก็ต้องไปในทัศนคติที่เชื่อว่าตัวเองทำได้นะครับแล้วบอลนัดเดียวอย่างนี้ผมบอกบอลนัดเดียวอะไรมันก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แน่นอนว่ามันมีโอกาสที่เกมจะออกมา dominate นะครับแมนซิตี้ก็คงจะคงจะเล่นตามสไตล์ของตัวเองก็เนี้ยก็อยู่ที่ว่า เกมรับของเราอ่ะจะมีวินัยพอในการรับมือเกมบุกของซิตี้มากน้อยขนาดไหนอย่าถ้าเล่นเหมือนหน้าเชลซีก็โดนแน่นะครับฉะนั้นมันต้องมันต้องพยายามพยายามไปตกลงไปไปวางแผนไปคุยกันให้ให้ดีเลยแหละนะครับในการ ในการล็อกเกมบุกของซิตี้เนี่ยต้อง ต้องดูในวันที่เราเล่นกับซิตี้เกมที่แพ้ สองสาม วันนั้นเราเล่นได้ดีนะถ้าไม่มีเดอะบอยเนี่ยนะครับหรือว่าวันที่เล่นกับวิลล่าหรือวันที่เล่นกับวูฟอะไรอย่างเงี้ยเออผมมองว่า น่าจะประมาณนี้กับการที่ต้องปรับทีม สู้กับซิตี้นะครับทีนี้ก็อยู่ในเกมว่าเออเกมรับของเรามันจะมี วินัยมากน้อยขนาดไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ พูดถึงสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามเนี่ย ถ้าเอาแบบคาดเดาเดาใจเอ็ดดี้ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร มากนักนะครับประตูก็คงเป็นดูบาฟก้าเหมือนเดิมในขณะที่คู่เซนเตอร์ก็คงไม่พ้นบอตแมนกับแชร์ถึงแม้ว่าบอตแมนช่วงหลังฟอร์มจะออกทะเลไปมากก็ตามแต่มันก็ไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่านี้นะหรืออาจจะเป็นลาเซลอ่าหลายคนเนี่ยมองว่าลองให้โอกาสลาเซลไหมคู่กับฟาเบนแชร์ มันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะเป็นบอตแมนกับแชร์เหมือนเดิม แบ็กซ้ายเนี่ยแดนเบิร์นก็โดนเยอะเหมือนกันนะครับแต่เกมนี้เนี่ย หลายคนเชียร์ให้ให้ตีโน่ไปยืนแบ็กซ้ายเออเอาตีโน่ไปยืนซ้ายแล้วก็ ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าแฟนๆเชียร์ผมว่ามันมีมันมีเรียกว่าดีเบตของสองนักข่าวแอตเลติกคือคริสวอลกับจอร์จคาวกินเขาคุยกันอ้าวเขาก็คุยว่าเออจะวางแผนยังไงดีในการสู้กับ กับซิตี้ชุดนี้ อ่าผมจำไม่ได้ว่าจอร์จหรือหรือคริสที่มองก็คือมองในแผนที่เราคิดคิดกันแหละว่าเอ็ดดี้คงไม่เปลี่ยนอะไรเยอะหรอกนะฮะก็คือดูบาฟกาบอตแมนแชร์เบิร์นลิฟาเมนโตกลางบูโน่วิลล็อกลองซาฟโตลุกก็อีซักยืนหน้าซ้ายก็อาจจะเป็นมิกกี้ขวาเป็นเมอร์ฟี่อย่างเงี้ยนะตอนนั้นก็คือคุยกันก่อนที่กอร์ดอนจะประกาศติดทีมชาติแล้วประกาศว่าไม่เจ็บนะเอออาจจะเป็นแบบนี้แต่อีกแผนหนึ่งผมว่ามันก็น่าสนใจเหมือนกันว่าเออถ้าลองเปลี่ยนดูว่า เอาลิฟาเมนโตไปยืนแบ็กซ้าย เอ้ยตอนนั้นแผนผมจำไม่ได้ว่าแผนเอาใครไปยืนไปยืนแบ็กซ้ายลิฟาเมนโตหรือลุยส์ฮอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาดันลิฟาเมนโตยืนเป็นปีกเอาไปเป็นปีกขวาเลยอะไรเงี้ยแล้วเอาเอมิลคราฟยืนเป็นแบ็กขวา เออแล้วก็ไมลี่แทนลองซาฟอ่ะผมว่าตรงเนี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนก็คงเชียร์ว่าเออให้ให้แทนลองซาฟไปเลยลองซาฟก็ก็มีอัปเดตมาเหมือนกันว่าเขาก็ต้องเล่นด้วยด้วยการเจ็บเท้ามาทุกสัปดาห์ต้องฉีดยาทุก week อะว่างั้นเถอะนะครับมันเลยทำให้เขาก็ไม่สามารถเล่นได้อย่างเต็มที่หลายคนก็เลยบอกว่างั้นมึงก็พักไปเลย <laughs> แล้วก็แล้วก็ให้โอกาสน้องลูได้ได้ลงสนามไปอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอกอร์ดอนหายเรียกว่าไงกอร์ดอนกลับมาซ้อมได้แบบเนี้ยมันก็มีโอกาสที่เขาอาจจะได้ กลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้เลยแต่บางคนอาจจะมองในมุมที่ว่า อาจจะเปลี่ยนมาเป็นสำรองเป็นทีเด็ดในช่วงครึ่งหลังหรือเปล่าเออมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้แต่เกมที่แล้วเขาเล่นไปแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับก็มีโอกาสที่กอร์ดอนจะออกสตาร์ทในในเกมนี้เลยสำหรับผมผมเดานะก็คิดว่าดูบาฟก้าเป็นโก บอตแมนแชร์เป็นเซนเตอร์ซ้ายเป็นเบิร์นขวาเป็นลีฟาเบนโตกลางเป็นบูโน่วิลล็อกแล้วก็ไมลี่สามตัวลุกอีซักกอร์ดอนขวาแอบเชียร์เจคอบเมอร์ฟี่แต่คิดว่ายังเป็นมิกกี้อืม นั้นมันก็น่าจะออกมาประมาณนี้แต่ว่า ตัวจริงที่ผมคิดว่าหลายๆคนอยากจะเห็นคือประตูเป็นดูบาฟก้าคู่เซนเตอร์อาจจะเป็นแบบ แชร์กับลาเซลซ้ายจะเป็นลุยส์ฮอลอย่างเงี้ยขวาจะเป็น ติโน่ สามมิดฟิลด์ก็บูโน่วิลล็อกไมลี่โตรุก็เป็นอีซักเมอร์ฟี่กอร์ดอนเออผมคิดว่าถ้าถ้าส่วนใหญ่คิดอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้คือลุยส์ฮอลอ่ะเขาก็บอกมาแล้วว่าเงื่อนไขในการในการใช้ออปชันซื้อขาดมันไม่ได้อยู่กับจำนวนนัดที่ลงแต่มันอยู่กับอันดับในลีกซึ่ง เราก็ไม่น่าจะจบต่ำกว่าอันดับสิบห้าครับแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่มันยังไม่ official แค่นั้นเองเออมันยังไม่ official ที่นะตอนนี้ไม่ได้ลงอาจจะคิดว่าน้องมันยังไม่พร้อมหรือมันยังไม่ดีพอที่ได้ออกสตาร์ทหรือเปล่าเออแต่ว่าในเกมแบบเนี้ย มันก็มีโอกาสที่จะได้เห็นนะเออมีโอกาสแต่ก็รอดูไปกันแล้วกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะก็คงจะ ประมาณนี้นะกับการที่ คาดเดาสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแต่เดี๋ยวไปวางกันอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> ว่าว่าจะตรงใจ อย่างที่เราคิดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ อืม